大家好สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เพิ่มเติม แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องตัวเลขกันก่อนค่ะ 数字ตัวเลข เรามานับพร้อมๆกันนะคะ 一二三四五六七八九十ต่อไปค่ะ เรามานับเลข สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันค่ะ 十一 สิบเอ็ด 十二 สิบสอง 十三 สิบสาม 十四 สิบสี่ 十五 สิบห้า 十六 สิบหก 十七 สิบเจ็ด 十八 สิบแปด 十九 สิบเก้า 二十 ยี่สิบค่ะ ต่อไปค่ะ หยวน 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 คือสกุลเงินของประเทศจีนค่ะ หนึ่งหยวน ประมาณ ห้า บาทของเงินไทย 三元 เท่ากับ สาม หยวน 七元 เท่ากับ เจ็ด หยวน 九元 เท่ากับ เก้า หยวน 十二元 เท่ากับ สิบสอง หยวน ออกเสียงอีกหนึ่งครั้งค่ะ หยวน ต่อไปค่ะ ไทจู ไทจู เงินบาท เงินบาทของไทย เรียกว่า ไทจู ซานไทจู เท่ากับ สาม บาท ชีไทจู เท่ากับ เจ็ด บาท จิ๋วไทจู เท่ากับ เก้า บาท 十二泰铢 เท่ากับ สิบสอง บาท 十五泰铢 เท่ากับ สิบห้า บาท 二十泰铢 เท่ากับ ยี่สิบ บาท ออกเสียงอีกหนึ่งครั้งค่ะ ไทจู ต่อไปค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า ป่าย ป่าย แปลว่า หลักร้อย อี้ป่าย หนึ่งร้อย เอ้อป่าย หรือ เหลี่ยงป่าย สองร้อย 三百สามร้อย四百สี่ร้อย五百ห้าร้อย六百หกร้อย七百เจ็ดร้อย八百แปดร้อย九百เก้าร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ คำนี้ออกเสียงว่าเชียน เชียน แปลว่า หลักพัน อีเชียน หนึ่งพัน 二千หรือเหลี่ยงเชียน สองพัน 三千สามพัน 四千สี่พัน 五千ห้าพัน 六千หกพัน 七千เจ็ดพัน 八千แปดพัน 九千เก้าพัน ต่อไปค่ะ ว่าน ว่าน แปลว่า หลักหมื่น อีว่าน หนึ่งหมื่น 二万หรือเหลี่ยงว่าน สองหมื่น 三万สามหมื่น 四万สี่หมื่น 五万ห้าหมื่น 六万หกหมื่น 七万เจ็ดหมื่น 八万แปดหมื่น 九万เก้าหมื่น ทบทวนคำศัพท์อีกหนึ่งครั้งค่ะ เหยียน เงินหยวน ไถ่จู เงินบาท ป่าย หลักร้อย เชียน หลักพัน ว่าน หลักหมื่น ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งเรื่อง 数字เขียนข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า และข้อหก ลงสมุดหรือกระดาษ จากนั้นโยงเส้นเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้ เราซื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะ ใจเจียน สวัสดีค่ะ